แนวรบระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองแล้วก็กองทัพเรือโดยนาวิกโยธินยังคงสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะคะตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วถ้าเราไปไล่เลียงตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมมาจนถึงกระทั่งวันนี้มีทหารกล้าพลีชีพไปแล้วถึงเก้านายด้วยกัน
ใช่ครับฝ่ายไทยนั้นยืนยันตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากทางประเทศไทยเนี่ยให้เกียรติและก็สดุดีทหารกล้าผู้สูญเสียทุกท่านนะครับแต่ฝ่ายเขมรเนี่ยไม่เคยมีการแถลงยอดของผู้เสียชีวิตเลยนะครับจนในวันนี้กองทัพภาคที่สองก็ต้องออกมาบอกเองนะครับว่าฝ่ายทหารกัมพูชาที่ไทยนับได้เสียชีวิตไปแล้วแปดสิบเก้านายนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดูสดุดีทหารกล้าของเราทั้งเก้านายนะครับท่านแรกก็คือจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตสังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่หกพลีชีพปกป้องรักษาธิปไตยของชาติหลังจากถูกยิงถล่มฐานปฏิบัติการในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านที่สองพลทหารวายุขวัญเสือสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์โดนสะเก็ดระเบิดอาวุธวิถีโค้งในพื้นที่ฐานปฏิบัติการสองสองห้าจังหวัดสุรินทร์ท่านที่สามสิบเอกชวกรเดชขุนทศสังกัดกองพันทหารม้าที่สิบเอ็ดกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ถูกโดรนทิ้งระเบิดของกัมพูชาขณะเคลื่อนย้ายออกจากบังเกอร์ในพื้นที่พระวิหารจังหวัดศรีสะเกษท่านที่สี่จ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลางสังกัดกองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ถูกยิงด้วยปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังหรือว่าปรสจากเนินหกเจ็ดเจ็ดช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีท่านที่ห้าพลทหารเทิดศักดิ์ศรีราชัยสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามเสียชีวิตในสมรภูมิปราสาทคณา ท่านที่หกจ่าสิบเอกอนันดาอุดรสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบหกเสียชีวิตในสมรภูมิภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษท่านที่เจ็ดพลทหารธนรัตน์จันประทัดสังกัดกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสองกองพันทหารราบที่สามเสียชีวิตสมรภูมิบึงตะกวนบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วท่านที่แปดพลทหารชาญชัยพดุงโชคสังกัดกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสองกองพันทหารราบที่สามปรีชีพกลางสมรภูมิบึงตะกวนบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจากกระสุนปืนคอของฝ่ายกัมพูชาที่ตกใส่นะครับและท่านที่เก้าพลทหารธนกรสิงหาชาติสังกัดกองกำลังรบกองทัพภาคที่สองกองร้อยทหารราบที่สองหนึ่งหนึ่งกองพันทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดตำแหน่งพลยิงลูกระเบิดสี่สิบมมถูกสะเก็ดกระสุนกระสุนปืนคอของฝ่ายกัมพูชาที่สมรภูมิปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ครับ